ที่เราจะรับพระพรด้วยกันนะคะ เราจะเข้าสู่การแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวแบบ 3L ด้วยกันในวันนี้นะคะ ข้อพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวของเราก็คือ 1 ทิโมธีนะคะ บทที่ 1 ข้อ 11 ถึงข้อ 14 พระวจนะคำของพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้ดังนี้ ตามที่มีอยู่ในข่าวอันประเสริฐเลิศของพระเจ้าผู้เสวยสุข คือข่าวประเสริฐที่ได้ทรงมอบไว้กับข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงชูกำลังข้าพเจ้า ด้วยว่าพระองค์ทรงพระกรุณา ถือว่าข้าพเจ้าเป็นคนสัตย์ซื่อ จึงทรงตั้งข้าพเจ้าให้ปฏิบัติพระราชกิจของพระองค์ ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนนั้น ข้าพเจ้าเป็นคนหลู่พระเกียรติ ข่มเหง และทำการหมิ่นประมาทพระองค์ แต่ข้าพเจ้าได้รับพระกรุณา เพราะว่าที่ข้าพเจ้าได้กระทำอย่างนั้น ซึ่งได้กระทำไปด้วยความเชื่ออย่างโฉดเขลา และพระคุณแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้น มีมากเหลือล้นสำหรับข้าพเจ้า พร้อมด้วยความเชื่อและความรักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าเราพร้อมแล้ว ขอมอบเวลาให้กับผู้นำในการแบ่งปันในเช้าวันนี้ค่ะเรียนเชิญอาจารย์จุ๊บค่ะ
ครับพี่น้องได้ยินเสียงชัดเจนไหมอิทได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะอาจารย์
โอเคครับ ก็ ดีใจนะครับที่ได้พบปะพี่น้องทุกเช้า นะครับนอกจากที่เราจะตื่นขึ้นมา ในเช้าวันใหม่ นะครับด้วยพละกำลังเราเนี่ย มีเวลาที่หดหายไปได้ นะครับด้วยอุปสรรคต่างๆที่ เราประสบ แต่กำลังเราเนี่ยได้รับการเสริมทุกวันถ้าเราติด สนิทกับพระเจ้านี่คือเคล็ดลับที่สำคัญหนุนใจพี่น้อง ในการดำเนินกับพระเจ้าวันต่อวัน นะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเป็นหน้าที่ของเรา และนอกจากที่เรา ใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าแล้วเนี่ย นะครับอย่าเป็นคนที่ใส่เสื้อ ตอนเช้าสีอะไรแล้วลืมว่าตัวเองใส่เสื้อสีอะไรต้องนำพระคำของพระเจ้ามาภาวนา เพราะการเกิดผลเนี่ย เราไม่ทราบว่าพระเจ้าจะตอบเราตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่ายหรือตอนเย็น การภาวนาพระคำของพระเจ้าเป็นส่วนของเรา ไม่ใช่ส่วนของพระเยซูเป็นส่วนของพี่น้อง นะครับสดุดีบทที่1 2 3กล่าวว่า คนที่ภาวนาพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน เปรียบเสมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำชีวิตจะเกิดผล แม้นอนหลับก็จะเกิดผล นะครับไม่เหี่ยวแห้ง จะมีความสดชื่นตลอดเวลา การทุกอย่างที่พี่น้องทำจะ จำเริญขึ้น ครับก็นำพี่น้องเข้าสู่บริบทนะครับให้พี่น้องยึดบริบทนี้ก็ นะครับถึง บริบทนี้ก็ถึงวัน ถึงวันอาทิตย์เลยถ้าเราศึกษา นะครับว่าบริบทเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร เพื่อที่เราจะไม่ออก จากขอบเขตของพระคำของพระเจ้านี่คือความสัตย์ซื่อของผู้รับใช้พระเจ้าก็คือ อยู่ในขอบเขตพระคำของพระเจ้าขอบเขตของเราพระเจ้าให้เราทำขอบเขตสิ่งใดก็รักษาในขอบเขตนั้น นะครับบริบทนี้ก็พูดถึงเปาโลเตือน นะครับ เราต้องสามารถเตือน คนในครอบครัวได้ นะครับเตือนภรรยาได้เตือนลูกได้ เตือนคริสตจักรได้เป็นหน้าที่ของผู้นำผู้รับใช้พระเจ้านอกจาก เลี้ยงดู โดยพระคำของพระเจ้าก็สามารถตักเตือนได้เป็นหน้าที่ ไม่ใช่อธิษฐานเผื่อเท่านั้นต้องสามารถเตือนได้เปาโลเตือนทิโมธีตั้งแต่ต้น เหตุผลที่สามารถเตือนได้เนี่ยนะครับเปาโลเนี่ยมองเห็น นะครับคนที่อยู่สูงกว่าพระเจ้าประทานพรสามารถมองเห็น และเปาโลทำหน้าที่ตักเตือน ต้องสามารถตักเตือนได้ไม่เกี่ยวกับอายุ เกี่ยวข้องกับการเจิมตั้งเกี่ยวข้องกับสิทธิอำนาจที่พระเจ้าประทานให้แก่เราต้องทำหน้าที่ นะครับคนที่ถูกตักเตือนก็จะเชื่อฟังเราเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เราเตือนมาจากพระเจ้า และเช่นกันพี่น้องกับทิโมธีเนี่ยยอมฟังเปาโล ตั้งแต่ต้น นะครับว่าระวัง คนสอนผิด เกิดขึ้นแน่นอนนะครับคำสอนผิด ท่านเปรียบเทียบระหว่าง ให้ ทิโมธีได้ยินระหว่างคำสอนผิด และข่าวประเสริฐ พี่น้องต้องรู้จัก ธนบัตรจริง รู้จักธนบัตรจริงอย่างเดียว นะครับสามารถมองเห็นสามารถจับต้องได้รู้เลยว่าธนบัตรจริงนี่เป็นอย่างไร เมื่อธนบัตรปลอมมาเนี่ยสามารถเห็นได้ว่าสิ่งนี้เป็นของปลอม ลักษณะเดียวกัน ต้องมีพื้นฐานต้องมีจุดยืน นะครับไม่ใช่เชื่อพระเยซูแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยต้องศึกษาพระคำของพระเจ้า นะครับ1 ทิโมธีบทที่1 11 ถึง 24นะครับความจริงก็คือถึงวันที่20เลย หัวข้อในเช้านี้จะพูดถึงคำว่าข่าวประเสริฐ นะครับข่าวประเสริฐ ที่ สามารถ นะครับคนทุกวันนี้อยู่ภายใต้ ความผิดบาป นะครับล่าสุดพี่น้องก็ได้ยินข่าวนะครับจากทางด้านศาสนาว่า นะครับผู้ที่เป็นพระสูงสุดก็คือ โกงเงิน นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน นะครับดังนั้น ข่าวประเสริฐที่เปาโลผู้นี้ นะครับสามารถช่วย ต้องสามารถช่วยได้สามารถเอาชนะความต้องการในฝ่ายเนื้อหนัง ความโลภได้ นะครับแม้แต่คนบาปหนาที่สุดเปาโลพูดถึงตัวเอง แม้แต่คนบาปหนาที่สุดเนี่ยข่าวประเสริฐช่วยได้ นะครับ ดังนั้นในข้อ12นะครับ14ก็พูดถึงว่าพระเจ้าชูกำลัง นะครับพี่น้องต้องรับการชูกำลังคนเราทำบาปทำผิดเพราะอะไรมีโอกาส ขาดกำลัง นะครับพระเจ้าชูกำลัง โดย2ประการก็คือผ่านพระคำของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับต้องมี2ประการพระคำของพระเจ้าถ้าขาดพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เหมือนกับทฤษฎี ไม่มีชีวิต ต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับเป็นพยานอีกด้านหนึ่งในการ เป็นพยานว่าพระเจ้าตรัสกับเราผ่านถ้อยคำของพระองค์ ดังนั้นนะครับข้อที่2พูดถึงพระเจ้าชูกำลัง เปาโล พี่น้องที่มีประสบการณ์การชูกำลังทุกวัน นะครับ ดังนั้น และพระเจ้าเห็นว่าพระเจ้านี่รู้จักเรา นะครับคนอื่นไม่รู้จักเราไม่เป็นไรแต่พระเจ้าเห็นว่าเราเป็นคนที่สัตย์ซื่อ คนสัตย์ซื่อดูจากอะไรพัฒนาของประทาน นะครับ ของประทานที่เรามีเนี่ยคนสัตย์ซื่อจะพัฒนาพัฒนาพัฒนาลองผิดลองถูก จึงแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ นะครับให้ทำพระราชกิจพี่น้องปรารถนาทำพระราชกิจของพระเจ้าต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อ นะครับ พระเจ้าเจิมพี่น้อง ทำสิ่งใดรักษาการทรงเจิม สิ่งที่สำคัญมากกว่าการรับพรก็คือการรักษาพี่น้องไปที่ประชุมต่างๆเนี่ย นะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องให้ผู้นำวางมือพี่น้องเนี่ยรับมาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือรักษา มีเนี่ยไม่ยากแต่การรักษายากกว่า มีบ้านสักหลังไม่ยากขยันหน่อย แต่การรักษาบ้านเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเหมือนกับ30ปีที่แล้วเป็นสิ่งที่สำคัญอาเมนไหมนี่เขาเรียกว่ารักษา เป็นสิ่งที่สำคัญ14กล่าวว่าโดยพระคุณของพระเจ้าเนี่ย นะครับ พร้อมด้วย นะครับพระคุณของพระเจ้าเป็นส่วนของพระเจ้าพร้อมด้วยอะไรความเชื่อและความรักเป็นส่วนของเรา เชื่อก็คือพูดประพฤติตาม ความรักก็คือหนุนใจพี่น้องไปหลายรอบแล้วว่ารักในสิ่งที่ทำนะครับพระเจ้าประทานงานประทานของประทานใดพี่น้องเนี่ยศึกษาพัฒนา จนรู้ว่าของประทานที่พระเจ้าประทานแก่พี่น้องเนี่ยมีประโยชน์ต่อตัวเองต่อครอบครัวต่อคริสตจักร และพี่น้องจะได้ทำในสิ่งที่รักทุกวัน เมื่อพี่น้องได้ทำในสิ่งที่รักทุกวันพี่น้องจะมีความสุขทุกวัน อาเมนไหมนะครับ ดังนั้นพี่น้องครับ ข่าวประเสริฐคืออะไรเรามาดูความหมายข่าวประเสริฐก็คือพระกิตติคุณ ก็คือพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มพระคำของพระเจ้าทั้งหมดหรือข่าวประเสริฐ นะครับเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพียงพอพี่น้องครับ เฉพาะข่าวประเสริฐที่พระเจ้าประทานแก่เรานี่เพียงอย่างเดียวพี่น้องสามารถเอาตัวรอดได้ ในทุกสถานการณ์ไม่ต้องไปหาข่าวประเสริฐอื่น เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะครับกาลาเทียบทที่1เนี่ย นะครับพี่น้องไปศึกษาเองพูดถึงว่าไม่มีข่าวประเสริฐอื่นอีก คือความรอดจากความตายเนี่ยผมหนุนใจพี่น้องไปหลายครั้งแล้วว่าคนที่รวยที่สุดในโลกนี้ผมเคยคุยมาแล้วเวียช้าง นะครับให้เขาซื้อความรอดสัก10 ล้านได้เงิน 1,000 ด้วยเงินพันล้านเนี่ยนะครับให้เขามีชีวิตไปอีก100 ปีเขายินดีซื้อ นะครับนี่คือข่าวประเสริฐที่มนุษย์ช่วยมนุษย์ให้พ้นจากความตายเป็นข่าวประเสริฐที่ยอดเยี่ยมที่สุด นะครับเพราะมนุษย์ปรารถนาที่มีชีวิตที่ยืนยาว ดังนั้นนะครับกาลาเทียบทที่1เนี่ย นะครับในข้อ6พูดถึงว่าเปาโลพูดถึงว่าข้าพเจ้า รู้สึกประหลาดใจ รู้สึกประหลาดใจเหลือเกิน ที่พวกท่าน พากันละทิ้งพระองค์ ไปอย่างรวดเร็วความหมายก็คือหลังจากเชื่อ นะครับหลังจากเชื่อ มีคนมาเชื่อพระเยซูมากมายในคริสตจักรเหนือเกล้าและคริสตจักรต่างๆและรับใช้พระเจ้าอย่างยอดเยี่ยม นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย เขาไปหาฝ่ายโลก แสดงว่าอะไรแสดงว่าในระหว่างที่เชื่อในระหว่างที่รับใช้เนี่ยไม่ได้อะไรเลยจากพระเจ้า ไปหาข่าวประเสริฐอื่น ถ้าเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างแท้จริงเราจะยึด ว่าสิ่งนี้เป็นของแท้ ไม่ไปหาข่าวประเสริฐอื่น ไม่ไปหาสิ่งที่ทำให้เรามีความยินดีมากเกินกว่าพระคำของพระเจ้า มากเกินกว่าการติดสนิทกับพระคำของพระเจ้านี่คือแหล่งแห่งความยินดีสูงสุด แล้ว นะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่เปาโลหนุนใจว่าพระองค์ทรงเรียกท่านมาโดยพระคุณ ของพระคริสต์ แต่ท่านกลับหันไปหาข่าวประเสริฐอื่นเสีย นะครับ และในข้อ7นี่คือสิ่งที่ ต้องระวังมีบางคนทำให้ท่านยุ่งยาก นะครับบิดเบือนข่าวประเสริฐบิดเบือนคืออะไร นะครับโดยเฉพาะยุคนี้ โซเชียลต่างๆที่พี่น้องก็ไปฟังได้แต่ต้องมีพื้นฐาน ถ้ามีคำถามใดก็ปรึกษาสบปรึกษาอาจารย์ได้ นะครับเราต้องเป็นคริสเตียน นะครับหรือพี่น้องเนี่ยเป็นคริสเตียนชาวเบโรอา เวลาฟังแล้วนี่กลับไปศึกษาพระคำของพระเจ้าศึกษาทั้งบริบททั้งเล่มพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นครูแก่พี่น้อง นะครับเพราะอะไร ผลของการบิดเบือนเนี่ย นะครับก็คือถูกแช่งสาปนี่คือเหตุที่ นี่คือผลที่จะได้รับอย่างแน่นอนตามพระคำของพระเจ้าและข้อ8แม้ว่าแม้เรา ทูตสวรรค์ ถ้าประกาศข่าวประเสริฐอื่น ซึ่งขัด กับข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่ท่านแล้วจะต้องถูกแช่งสาปนี่คือสิ่งที่ เป็นผลที่เราต้องรับ จงพิสูจน์การกลับใจของท่านที่ผลที่เกิดขึ้นผมหนุนใจพี่น้องในกลุ่มสตรีไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาผลที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ต้องสำรวจดู นะครับ นอกจาก เรียกพระกิตติคุณและข่าวประเสริฐแล้วเรียกข่าวประเสริฐซึ่งสำแดงพระ กรุณาคุณของพระเจ้า เพื่อเน้นย้ำให้รู้ว่าความรอดเกิดขึ้นในพระเจ้า นะครับด้วยพระมหากรุณาคุณของพระองค์ ผมจบที่1เทบทที่2 ข้อ 2เลย กล่าวว่าเปาโล กล่าวว่าถึงแม้ว่า ในขณะที่เราเนี่ยเชื่อข่าวประเสริฐสิ่งที่พี่น้องจะได้รับ และเป็นสิ่งที่พี่น้องหลายหลายคนไม่สามารถอดทนได้ก็คือ เปาโลบอกว่าถึงแม้ว่าเราต้องทนการยากลำบากไม่สบายหรอกพี่น้องการเดินใน ข่าวประเสริฐการเดินบนกางเขนของพระเจ้าไม่สบายเปาโลกล่าวว่าต้องทนต่อความยากลำบาก ได้รับการอัปยศต่างๆแน่นอนการเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น ในตัวเองในคริสตจักรในครอบครัว นะครับเราก็ยังมีใจกล้าต้องมีใจกล้า ฮึกเหิมในพระเจ้า ที่ได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าแก่ท่านทั้งหลาย ทั้งที่ ต้องเผชิญอุปสรรคมากมาย นี่คือสิ่งที่ หล่อล้อมนี่คือสิ่งที่ท้าทายความเชื่อของพี่น้อง ก็คือความยากลำบาก การอัปยศอุปสรรคมากมาย และสุดท้ายก็คือ พระเจ้ามอบข่าวประเสริฐให้แก่เราทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะเปาโล เพื่อสองประการก็คือ เพื่อรักษาไว้และ นำไปประกาศแก่ผู้อื่น สิ่งที่ได้รับคืออะไรเราได้รับข่าวประเสริฐ สิ่งที่ขาดและแก้ไขคืออะไรรักษา นำข่าวประเสริฐ ไปประกาศแก่ผู้อื่นขอพระเจ้าอวยพรแก่พี่น้องทุกท่านให้เป็นคนที่พระเจ้า คิดหมายไว้ในใจและตรัสกับพี่น้องว่าเจ้าเป็นคนสัตย์ซื่อ จงรับพรเถิดในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ขอบคุณสำหรับท่านอาจารย์จุ๊บในการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะคะพี่น้อง1ทิโมธีบทที่1ข้อ11ถึง14พี่น้องสามารถ ไปอ่านใคร่ครวญเพิ่มเติมได้นะคะว่าพระเจ้าจะตรัสอะไรผ่านพี่น้องในพระธรรม บทตอนนี้นะคะซึ่งเราเชื่อว่าข่าวประเสริฐของพระเจ้าคือพระกิตติคุณนะคะพี่น้องข่าวประเสริฐของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันนะคะพระเจ้าได้ตรัสกับเราและบอกกับเราและทรงชูกำลังเราที่จะให้เป็นส่วนในการร่วมกันประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านะคะโดยผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านผู้รับใช้ผู้นำของเรานะคะและที่สำคัญพระเจ้าได้ประทานพระคุณอันมากล้นแก่เราแล้วนะคะพี่น้องจงขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคุณทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้กับเราล้วนเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นนะคะวันนี้เราได้รับประสบการณ์จากพระเจ้าในทุกๆวันเราเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อในสายพระเนตรของพระองค์ดังนั้นเราจึงร่วมกันปฏิบัติพันธกิจของพระเจ้าร่วมกันนะคะและที่สำคัญคือพระเจ้าก็ประทานความเชื่อความรัก ให้แก่เราซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องคะไม่มีข่าวประเสริฐใดเท่ากับพระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิตของเราแล้วนะคะดังนั้น เราอย่าไปสรรหาข่าวประเสริฐที่ใดที่อื่นๆเลย ที่มันอาจจะมาในรูปแบบของกลลวง สิ่งล่อลวงเนาะอย่างที่อาจารย์จุ๊บบอกในสื่อโซเชียลมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทั้งคำสอนเทียมเท็จต่างๆอะไรก็เยอะแยะมากมาย เราจะไม่หลงเชื่ออย่างเด็ดขาดนะคะ เราจะไม่บิดเบือนในความเชื่อของเรา เราจะตั้งมั่นในข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในช่วงท้ายสุดน้องเอสขอเรียนเชิญอาจารย์สวัยนะคะ ที่จะอธิษฐานอวยพรพี่น้องสำหรับในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้ด้วย ที่เตือนเรานะครับ พี่น้องครับ ข่าวประเสริฐมีข่าวประเสริฐเดียว และข่าวประเสริฐนี้นะครับไม่มีในศาสนาไม่มีในที่อื่นนะครับ มีที่เดียวคือในพระเยซูคริสต์เท่านั้นผู้ทรงเป็น ข่าวประเสริฐแท้ของเรานะครับในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ในศาสนาไม่มีนะครับดังนั้นพระคัมภีร์ตรงนี้พูดถึงว่า งงนะครับเมื่อเห็นพี่น้อง นะครับที่เชื่อพระเจ้าแล้วหันกลับไปกราบไหว้รูปเคารพ หันกลับไปหาพระอื่นอีกนะครับซึ่ง ตรงนี้ผมก็นึกถึงพี่น้องหลายคนทีเดียวนะครับซึ่ง เมื่อมารู้จักพระเจ้าแต่ไม่พบพระเจ้าจริงๆนะ ไม่พบข่าวประเสริฐแท้นะครับและเป็นเหตุทำให้หันกลับไปตรงนี้นี่นำไปสู่ความพินาศ นำไปสู่ความวิบัตินะครับซึ่งเราทั้งหลายวันนี้ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราทุกคนนะครับเราจะไม่ประมาทด้วยนะครับ เพราะว่าหลายครั้งและ ที่มีข่าวใหม่นะครับผมมีพระเทียมเท็จทำการอัศจรรย์ทำนู่นทำนี่นะครับ ทำรักษาโรคแล้วก็หรือทำการอัศจรรย์ต่างๆเราหลายๆคนนะครับไปเชื่อฟังแล้วก็ หลงติดตามไปนะโอเคให้เราสงบใจนะครับ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ และพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเสด็จ มารับสภาพมนุษย์ พระองค์เจ้าข้าและอยู่ท่ามกลางเราและพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมาน เพื่อเพราะความบาปผิดของเราและพระองค์ทรงนำความบาปผิดของเราทั้งสิ้น ที่สมควรตกกับเรา รับพระองค์ทรงรับไว้ที่กางเขนพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานเพราะความบาปผิดของเราเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการช่วยกู้และได้รับการไถ่ โดยชีวิตของพระองค์และบัดนี้โดยชีวิตของพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วนั้นและทรงถูกฝังไว้พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและพระองค์ทรงมีชัยชนะแล้วขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราดำเนินชีวิตกับพระองค์ในชีวิตใหม่ด้วยวิญญาณใหม่ด้วยรับการเจิมใหม่ทุกวันพระเจ้าค่ะพระเจ้า ดำเนินกับพระองค์ด้วยวิญญาณใหม่ด้วยการเจิมใหม่ด้วยน้ำมันใหม่และประสบการณ์โดยฤทธิเดชใหม่ๆกับทุกวันกับพระองค์ทุกวันพระเจ้าขอพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์ดำรงอยู่กับเราทั้งหลายทุกคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ยึดมั่นให้แน่นนะครับยึดให้มั่นครับพระเจ้าอวย
เมนค่ะ
อาเมนขอบคุณ
พรครับ
อาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้า อวยพรค่ะ